ข่าวด่วนครับทุกคน อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ สรุปแล้วคือเพิ่งเห็นดราม่าเนาะที่ช่องเสี่ยบี้ลำเพลิน Official ครับสำหรับวันงานที่ไปแสดงที่บ้านอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะตอนที่อุ้มอิ้มเข้าไปอยู่หลังเวทีใช่ไหมครับ ทีนี้จะมีประเด็นหนึ่งที่พี่ออสดีเลิศประเสริฐศรีเนาะแกเข้ามานะครับมาหาอุ้มอิ้มแล้วก็มาเล่นกันนี่แหละก็คือได้มีการทักหาหลังไมค์กันเนาะตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาแล้วนะครับ ทีเนี้ยอุ้มอิ้มก็ได้มีการไปอ่านคอมเมนต์ต่างๆครับทุกคนเนาะบางคนก็บอกว่าอ่ะอุ้มอิ้มเหมือนไม่อยากคุยกับพี่ออสดีเลิศประเสริฐศรีใช่ไหมครับทุกคนจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ต้องบอกว่าคือยูทูบเบอร์อยู่หลายคนมากๆนะครับ มีทั้งช่องพี่ธนดล มีพี่เสี่ยบี้นะครับ แล้วก็มีช่องหลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย มีแม่บี แล้วก็มีพี่ออสดีเลิศด้วยใช่ไหมครับทุกคนทีเนี้ยประเด็นมันจะมีตรงที่ว่าพี่ออสดีเลิศเนี่ยพูดประเด็นแบงค์เขาเรียกว่าอะไรแบงค์ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนั้นอุ้มอิ้มไม่ได้ยินนะครับ คือไม่ได้ยินเลยเพราะว่าคนอุ้มอิ้มคุยกับแม่หน่อยอยู่นะครับ ทีนี้เห็นโอ้โหทัวร์ไปลงแกเยอะเลยนะครับ ก็จริงๆแล้ววันนั้นอุ้มอิ้มเนี่ยคือไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ คือนึกออกไหมครับว่าคือยูทูบเบอร์เยอะนะครับ เราก็เลยแบบว่าหันไปคุยกับทุกคนไม่ได้จริงๆนะครับ คือกับพี่ออสดีเลอร์เนี่ย พออุ้มอิ้มไปหน้าเวทีแล้วเนาะ แกก็ยังมีการทักมาหาอุ้มอิ้มอยู่จะเลี้ยงผัดไทยนะครับ คือเราไม่ได้มีอะไรกันนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าอุ้มอิ้มไม่เคยไม่คิดร้ายกับใครเลย ไม่เคยคิดร้ายกับใครในองค์กรเลยนะครับ เราเข้าไปด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จริง ๆนะครับ แล้วก็เจอใครเราทักทายหมดนะครับ วันนั้นก็เจอพี่สุสายใยเจอพระเอกวัดศิวดลนะครับ แล้วก็เจอหมดเลยทุกคนน่ารักหมดเลยยังน่ารักสำหรับอุ้มอิ่มเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนในองค์กรเนาะแล้วจิตใจบริสุทธิ์ของอุ้มอิ่มเลยก็คืออยากจะเข้าไปหาบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิง แล้วก็แม่หน่อยแล้วเราสืบทราบมาว่าแม่หน่อยถามหาเราด้วยเราก็เลยแบบอยากเจอแม่หน่อยเป็นพิเศษนะครับ วันนั้นก็คืออ่ะทางเสี่ยบี้บอกว่า แม่หน่อยเนี่ยถามหาอุ้มอิ่มถามหาอุ้มอิ่มเมื่อไหร่จะมาใช่ไหมครับอุ้มอิ่มก็เลยไปเจอแม่หน่อยตอนนั้นแล้วเราก็คือโฟกัสไปที่แม่หน่อยนะครับ เราก็เลยไม่ได้ขนาดเสี่ยบี้เองอ่ะอุ้มอิ่มยังหันหน้าไปคุยกับเสี่ยบี้เล็กๆน้อยๆเองนะครับ ทีนี้ก็เลยเห็นประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเนาะว่าอุ้มอิ่มเหมือนไม่อยากคุยใช่ไหมครับจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรนะครับ คืออุ้มอิ่มไม่ได้โกรธใครไม่ได้เกลียดใครนะครับ แล้วก็เราโฟกัสเนาะโฟกัสแม่หน่อยโฟกัสครูหมอนอิงวันนั้นคือเราเข้าไปคุยกับแม่หน่อยก็ถามสารทุกข์สุขดิบ คือเราไม่คือยูทูบเบอร์ถ่ายอุ้มอิ่มเยอะมากเลยนะครับวันนั้นเนาะที่อุ้มอิ่มนั่งอยู่กับแม่หน่อยก็จะมีช่องพ่อพี่ธนดลที่กำลังไลฟ์อยู่นะครับ แล้วก็มีช่องเสี่ยบี้นะครับ แล้วก็มีช่องใครอีกอะ ช่องพี่ออสพี่ออสก็ถ่ายไม่แน่ใจว่าพี่ออสถ่ายเราหรือเปล่าเรายังไม่ได้เข้าไปดูนะครับทีเนี้ย เห็น FC ส่งมาเยอะนะครับว่าเนี่ยอุ้มอิ่มทำถูกใจมากเลยไม่เหมือนกับว่าไม่สนใจพี่ออสใช่ไหมครับจริงๆแล้ว อุ้มอิ่มน่ะคุยกับแม่หน่อยนะครับแล้วก็คือไม่ได้ฟังเสียงแทรกอะไรเลยใครพูดแทรกมาแม้กระทั่งเสี่ยบี้เองเนี่ยอุ้มอิ่มยังไม่ได้ตอบเลยนะครับทุกคนเนาะก็ไม่อยากให้เกิดดราม่านะครับทุกคนแล้วก็อุ้มอิ่มค่อนข้างที่จะ โฟกัสอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยนะครับก็เลยแบบว่าคุยกับแม่หน่อยซะเยอะเลยแล้วก็วันนั้นคนเยอะ นะครับหลังเวทีก็มี FC น้องอิงนะครับไปขอถ่ายรูปด้วยอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาคุยกันเยอะแยะมากมายเลยแบบนี้ครับทุกคนก็เลย เหมือนภาพที่ออกไปเหมือนไม่ได้สนใจพี่ออสใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยพี่ออสพูดมาอุ้มอิ่มไม่ได้ยินด้วยซ้ำเกี่ยวกับเรื่องแบงค์ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน นะก็ไม่รู้ว่าดราม่าอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วเมื่อคืนนี้ก็ไปดูช่องแม่หญิงพารวยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า อุ้มอิ่มแบบว่าไม่มองเหมือนว่าไม่สนใจใช่ไหมครับทุกคนจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะครับอุ้มอิ่มไม่ได้มีอะไรกับใครเลย ไม่ได้คิดร้ายกับใครนะครับไม่ได้มีอะไรกับใครคือรักทุกคนในองค์กรแหละเรารักบอสโจเรารักอุ๋งอิงเนาะอุ๋งอิงกับบอสโจเนี่ยถือว่าเป็นบอสใหญ่บอสน้อยแหละทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วคนในองค์กรนะครับอุ้มอิ่มไม่ทราบจริงๆว่าใครเป็นอะไรยังไงนะครับไม่ทราบว่า อะไรยังไงแล้วก็อุ้มอิ่มไม่อยากให้มีประเด็นเนาะเกี่ยวกับช่องอุ้มอิ่มนะครับแล้วก็วันนั้นเป็นบ้านเกิดอุ้มอิ่ม คือต้องขอหนึ่งเลยต้องขอชื่นชมอุ๋งอิงนะ อุ๋งอิงทำเต็มที่มากๆนะครับคือน้องเต็มที่ทุกงานแหละแต่วันนั้นน่ะ เหมือนน้องรู้ว่าเราชมและหน้าเวทีอยู่อุ๋งอิงแบบคือเต็มที่แบบกับมันแบบนะ ทุกคนที่นั่งอยู่ข้างๆอุ้มอิ่มอ่ะ เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ว่า เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าโอ้โห น้องแบบ สุดยอดจริงๆอ่ะนะครับ คุณหมอนั่งอยู่ข้างๆอุ้มอิ่มนะครับ แล้วก็คุณครูนั่งอยู่เนี่ยเต็มเลยนะครับคือนั่งเขาไม่ค่อยดูหมอลำเนาะแล้วเขาก็เป็นญาติอุ้มอิ่มด้วยเขาไปดูอุ๋งอิงเขาบอกว่าโอ้โห บ่แปลกใจเลยเนาะพี่อุ้มที่เจ้าเว้าถึงตาน้องที่เจ้าปกป้องน้องอะไรแบบนี้ครับทุกคน เขาก็ นะครับอึ้ง แล้วก็ตอนแรกเนาะคิดว่าอุ๋งอิงแบบมีแค่กระแสอ่ะคิดว่ามีแค่กระแสแต่พอมาเจออย่างที่อุ้มอิ่มได้เผย แพร่คลิปออกไปนะครับ ที่อุ้มเผยแพร่คลิปออกไปเมื่อวานนี้เนาะที่มีคุณหมอมีอะไรบอกว่าชมอุ๋งอิงอ่ะก็คือน้องก็สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็เสียงน้องเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับแล้วก็คนในหมู่บ้านอุ้มอิ่มคือแฮปปี้ มากๆนะครับกับน้องเนาะ ก็ อ่ะตอนแรกอุ้มอิ่มกะว่าจะไม่ได้ออกมาพูดเนาะเกี่ยวกับประเด็นของพี่ออสดีเลิศนะครับ อันวันนี้ก็เลยออกมาพูดนะว่าอุ้มอิ้มไม่ได้มีอะไรนะครับไม่ได้มีอะไรกับใครเลยแล้วก็วันนั้นคือยูทูบเบอร์เยอะมาถ่ายอุ้มอิ้มกับแม่หน่อยนะครับทีเนี้ยอุ้มอิ้มก็เลยโฟกัสไปที่แม่หน่อยขนาดเสี่ยบี้เองอุ้มอิ้มยังไม่ได้คุยด้วยเลยอ่ะต้องขออภัยด้วยนะครับคือขออภัยทุกคนนะครับที่วันนั้นอุ้มอิ้มอาจจะแบบว่าไม่ได้พูดทั้งหมดกับใครทั้งหมดเพราะว่ากล้องเยอะมากครับเนาะ คือทุกคนถ้าทุกคนอยู่ในสถานการณ์แบบอุ้มอิ้มอ่ะคือเราไม่รู้ว่าเราจะไปคุยกับใครก่อนนะครับเราก็เลยโฟกัสแม่หน่อยแล้วก็ช่องพี่ธนดลไลฟ์อยู่อุ้มอิ้มก็พูดด้วยเพราะว่าพี่เขามาบอกว่ามีคนชมอุ้มอิ้มในไลฟ์นะอุ้มอิ้มก็หันไปในกล้องใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนช่องของพี่ออสพี่ออสวันนั้นเหมือนแกไม่ได้ถ่ายเราเราก็เลยแบบหันไปนิดนึงแล้วก็เราไม่รู้ประเด็นเรื่องแบงค์ดอลลาร์อะไรเลยจริงๆแล้วก็ไม่รู้ประเด็นดราม่าอะไรเลยครับทุกคนเราโฟกัสแค่อุ๋งอิ๋งแม่หน่อยนะครับอุ้มอิ้มไม่ได้โฟกัสอย่างอื่นเลยนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าอุ้มอิ้มนำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งก็คืออุ้มโฟกัสแค่น้องกับแม่หน่อยจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นอุ้มอิ้มไม่ทราบดราม่าอะไรที่เกิดขึ้นเลย เมื่อคืนนี้เข้าไปที่ช่องแม่หญิงพารวยก็แอบตกใจอยู่ว่าเฮ้ย แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ที่ช่องแล้วก็เพจอุ้มอิ้มว่าอุ้มอิ้มทำดีมากไม่สนใจช่องพี่ออสอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ้มไม่รู้นะครับไม่รู้เลยแล้วก็เราก็ ไปด้วยหัวใจบริสุทธิ์นะครับไม่ได้ มีอะไร นะครับไม่ได้มีอะไรกับใครเลยนะครับต้องบอกแบบนี้เลยเนาะก็วันนั้นภาพที่ออกไปก็ไม่ได้คุยกับใครหรือว่าอุ้มอิ้มคุยไม่สนุกหรือว่าไม่ได้ คืออุ้มอิ้มกะว่าตั้งใจเราไม่ได้คิดว่าเราจะถูกถ่าย นะครับอุ้มอิ้มเข้าไปเราไม่คิดว่าเราจะถูกถ่ายเราอยากจะเข้าไปแบบธรรมดาเฉยๆแบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็เห็นทีนี้พอเห็นดราม่าแล้วมันเยอะนะครับแล้วคนเข้ามาอุ้มอิ้มก็แอบงงนิดนึงคือเราเพิ่งมาอ่านเพราะว่าอุ้มอิ้มก็เพิ่งเสร็จเพิ่งกลับมาอะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็อ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนก็แล้วกันนะครับแล้วก็ขอชื่นชมอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งรอบที่น้องเต็มที่มากๆที่บ้านเกิดอุ้มอิ้มจนเจ้าภาพคือต้องจ้างต่อ นะครับเอาแบบนี้เลยนะครับเนาะอ่ะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมด้วยกันแล้วกันครับวันนี้เคลียร์นะอิมไม่ได้มีอะไรกับใครนะ